กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะสำหรับคลิปนี้เป็นยำสบเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นสายห้าวกันเพื่อน ความจริงมันก็ห้าวทั้งสองฝั่งสองฝ่ายกันเพื่อนมีวัยรุ่นสองกลุ่มเขาทะเลาะกัน ฝั่งหนึ่งปากดีอย่างเดียวแต่ไม่มีของอีกฝั่งหนึ่งมีปืนกันเพื่อน เกิดการท้าทายกันเกิดการเขม่นกันกันเพื่อน ขอมาก็จัดให้ไม่เคยขาดกันเพื่อน ฝั่งมีปืนบุกไปหา ใช้ปืนยิงกันเพื่อน บาดเจ็บหนึ่งเสียชีวิตสองกันเลยทีเดียวสำหรับเรื่องนี้กันเพื่อนจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะมันเป็นความบาดหมางของคนสองคนกันเพื่อน คนแรกชื่อว่าชยามอนกันเพื่อน อายุ สิบแปด ปี ชื่อเล่นว่าวิน ผมขอเรียกสั้นๆว่าวินก็แล้วกัน คนที่สองชื่อว่าโบกันเพื่อน อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ชื่อจริงว่าพิสารกันเพื่อน ผมก็เรียกสั้นๆว่าพิสารก็แล้วกันเห็นไม่ใช่นะ ผมก็เรียกสั้นๆว่าโบก็แล้วกัน ตัวของโบกับวินตอนแรกเขาทำงานด้วยกันอยู่แผนกเดียวกันกันเพื่อนสองคนนี้มาจากอีสานใต้แถวศรีสะเกษบุรีรัมย์พอมาทำงานด้วยกันแทนที่จะถูกกันแทนที่จะเป็น buddy กันกลายเป็นว่าเขม่นกันกันเพื่อน ตอนแรกอยู่ในโรงงานก็มีรุ่นพี่มีน้าผู้ใหญ่คอยเคลียร์ให้กันเพื่อน บอกไอ้ทิศใจเย็นๆตรงนี้ทำงานด้วยกันค่อยๆพูดค่อยๆจากันอย่าทะเลาะเบาะแว้งให้ไม่ใช่นะอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันสองคนนี้ก็เลยจบกันไปกันเพื่อน ปรากฏว่าย้อนหลังมาประมาณ สองสาม เดือนกันเพื่อน ตัวของโบออกมาทำงานที่ใหม่ ทีนี้เขายังพักอยู่แถวละแวกเดิมกันเพื่อนหอพักอยู่ติดๆกันสองคนนี้เวลาขี่รถเจอกันก็ตะโกนด่ากันกันเพื่อนแจกคุ้ยแจกคุ้ยให้กันลักษณะเป็นแบบนั้นไปสองคนนี้ก็เลยกลายเป็นไม้เบื่อไม้เมากันกันเพื่อนคอยจ้องจะเล่นงานกันอยู่กันเพื่อนแต่สุดท้ายท้ายสุดเหตุการณ์ใหญ่ๆเหตุการณ์ร้ายๆมันก็เกิดขึ้น ในค่ำคืนอันเปลี่ยวเหงาดวงดาวอันมืดมิดกันเพื่อนช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามทุ่มกันเลยทีเดียว ตัวของวินขี่รถผ่านหอพักของโบเห็นตัวของโบยืนปั่นกระเจียวอยู่หน้าหอพักเขาก็เลยเบิ้ลรถใส่แงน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 ปั่นประสาทเล่นๆหลังจากนั้นเขาขี่รถไปสนามฟุตบอลกันเพื่อนตัวของวินเขาชอบเตะฟุตบอลมีสมัครพรรคพวกอยู่ที่สนามบอลประมาณ ยี่สิบ กว่าชีวิตกันเพื่อนเรียกว่าเป็นเจ้าถิ่นในสนามฟุตบอลกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของโบไม่พอใจกันเพื่อนก็เลยตัดสินใจโพสต์เฟซบุ๊กกันเพื่อนบอกไอ้ชิบหายมึงมาบิดรถใส่กูอีกแล้วมึงมาเบิ้ลรถใส่กูอีกแล้วลักษณะแบบนี้เดี๋ยวมึงเจอดีกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของวินดันมาคอมเมนต์ท้าทายกันเพื่อนบอกถ้ามึงแน่จริงมึงมาที่สนามฟุตบอลเลย ตัวของวินคิดว่าตัวเองเอาอยู่กันเพื่อนคิดว่าเป็นเจ้าถิ่นตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ตัวของโบไม่กลัวกันเพื่อนก็เลยตัดสินใจไปชวนเพื่อนของเขาอีกหนึ่งคน ชื่อว่าธีรนันท์กันเพื่อนชื่อเล่นว่าธงผมเรียกสั้นๆว่าบักธงก็แล้วกันบักสีเดือใหญ่กันเพื่อน ตัวของวินเอาปืนไปกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นปืนไทยประดิษฐ์ส่วนตัวของธงตอนนั้นยังไม่เฉลยกันเพื่อนทำปากจู้จู้จู้บอกว่าขี่รถไปขี่รถไปเดี๋ยวกูไปด้วยกันเพื่อนธงเองไม่บอกโบว่าเตรียมอาวุธอะไรไปกันเพื่อนขี่รถไปยิ้มกุ้มกิ่มกันเลยทีเดียวกันเพื่อนสองคนนี้ไปที่สนามบอลในจังหวะนี้เองกันเพื่อนตัวของโบพอไปถึงสนามบอลเขาก็มีการตะโกนท้าทายตัวของวินกันเพื่อนบอกไอ้วินกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาออกศึกให้ไม่ใช่นะตรงนี้เองมีการตะโกนด่ากันกันเพื่อน จังหวะนั้นเองตัวของวินถือว่าตัวเองเป็นเจ้าถิ่นพวกเยอะกันเพื่อนก็เลยชวนสมัครพรรคพวกประมาณสามคนกันเพื่อนคนแรกชื่อว่าชินจังคนที่สองชื่อว่าแบงค์สามคนนี้เป็นเพื่อนของวินกันเพื่อนออกมาบริเวณหน้าสนามบอลจังหวะนี้เองตัวของโบไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนตัดสินใจชักปืนขี้เมี่ยงออกมากันเพื่อนจ่อไปกระบอกปืนไปที่กลุ่มของวินกันเพื่อนหลังจากนั้นก็กดไปหนึ่งนัดกันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวแชะไม่แตกกันเพื่อนเรียบร้อยเลยทีนี้งานหยาบกันเพื่อนปรากฏว่าในจังหวะนี้เองกันเพื่อนกลุ่มของวินได้ใจตัดสินใจวิ่งออกจากสนามบอลกันเพื่อนปรีเข้ามาหาตัวของโบกันเพื่อนตัวของโบเห็นท่าไม่ดีเห็นท่าไม่ไหวกันเพื่อนสับตีนแตกใส่เกียร์หมากันเลยทีเดียวกันเพื่อนวิ่งหนีหูตูบกันเลยทีเดียวปรากฏว่าในจังหวะนี้เองกันเพื่อนตัวของไอ้ธงกันเพื่อนเพื่อนของโบบักซีเดอใหญ่กันเพื่อนมันมีของดีมันมีของเด็ดกันเพื่อนมันพกปืนอีโบมากันเพื่อนเป็นปืนลูกซองสั้นบรรจุกระสุนลูกปลายลูกกระจายเบอร์สิบสองกันเพื่อนในขณะที่ตัวของวินและชาวคณะกำลังวิ่งออกมาจากสนามบอลกำลังวิ่งไล่ล่าตัวของโบตัวของธงได้ตัดสินใจชักปืนอีโบออกมากันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็จ่อปลายกระบอกปืนไปที่กลุ่มของวินกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนกดไปหนึ่งนัดเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวตุ้มออกจากปลายกระบอกปืนของธงกันเพื่อนบักซีเดอมันเอาจริงกันเพื่อนจังหวะนี้เองลูกแตกเป็นแหกันเพื่อนกระจายวุ้งวิงกันเลยทีเดียวลูกกระสุนกระจายใส่สามคนนี้กันเพื่อนนั่นก็คือวินชินจังและแบงค์กันเพื่อนสามคนนี้ร่วงกาวกันเพื่อนนึกว่ามะม่วงโดนฝนกันเลยทีเดียวกันเพื่อนดิ้นทุรนทุรายอยู่บริเวณหน้าสนามบอลกันเพื่อนจังหวะนี้เองสามคนนี้ก็ร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวดกันเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยถูกยิงปรากฏว่าตัวของธงกันเพื่อนจังหวะนี้เองเขาก็ร้องเช่นเดียวกันเอ้ยโบช่วยกูด้วยโบช่วยกูด้วยปืนแตกใส่มือกันเพื่อนปืนของแข็งเหมือนกันแต่มันยิงออกกันเพื่อนจังหวะนี้เองธงก็ดิ้นทุรนทุรายตัวของโบก็เลยตบบ่าเบาๆบอกขึ้นมอเตอร์ไซค์มาเดี๋ยวกูพาหนีไปกันเพื่อนหลังจากนั้นสองคนนี้ก็หนีไปกันเพื่อนเหตุการณ์เริ่มสงบชาวบ้านร้านตลาดมามุงดูมีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางเสาธงมีการโทรแจ้งกู้ภัยทันทีที่กู้ภัยมาก็พาสามคนนี้ส่งโรงพยาบาลกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของวินและตัวของชินจังเสียชีวิตในเวลาต่อมาส่วนตัวของแบงค์เองบาดเจ็บสาหัสขณะนี้ปลอดภัยดีกันเพื่อนนี่ก็คือจุดจบของสามสิงห์ติงนางผู้ท้าทายความตายผู้ท้าทายมัจจุราชกันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสรุปเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นท้าตายกันเพื่อนตรงนี้เองมีการท้าทายกันฝั่งหนึ่งมีปืนอีกฝั่งหนึ่งมีแค่ปากกันเพื่อนฝั่งมีปืนก็เลยได้ไปในแผนนี้เรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้ายตัวของโบและธงถูกจับได้หรือไม่เขาถูกแจ้งข้อหาอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบมาฟังเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นสายห้าวกันเลยครับผมเหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นที่ซอยประกันกันเปื้อนหนึ่งทับห้ากันเลยทีเดียวถนนเทพารักษ์กันเปื้อนตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการกันเปื้อนมีผู้ชายสองคนเขาเกิดความบาดหมางกันกันเปื้อนคนแรกชื่อว่าชยามรกันเปื้อนนามสกุลพราวศรีอายุสิบแปดปีชื่อเล่นว่าวินผมก็เรียกสั้นๆว่าวินก็แล้วกันคนที่สองชื่อว่านายพิสารกันเปื้อนนามสกุลวิเรศรำกันเปื้อนอายุยี่สิบเอ็ดปีชื่อเล่นว่าโบ ผมขอเรียกสั้นๆว่าโบก็แล้วกันกันเพื่อน ตัวของโบและวินสองคนนี้มาจากอีสานใต้กันเพื่อนมาจากแถวบุรีรัมย์ศรีสะเกษกันเพื่อนสองคนนี้มาฝึกงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งกันเพื่อน จังหวะนี้ไปทำงานแผนกเดียวกันกันเพื่อนสองคนนี้ก็เลยเกิดการกินแหนงแคงใจกัน แทนที่มาจากโซนเดียวกันมาจากอีสานใต้เหมือนกันจะรักใคร่กลมเกลียวกัน ดันไปขบเหลี่ยมกันซะงานกันเพื่อนสองคนนี้ก็เลยมีปากมีเสียงกันแบบบางๆในโรงงาน ปรากฏว่าในจังหวะที่ทำงานอยู่ในโรงงานนี่เองมีผู้หลักผู้ใหญ่มีหัวหน้าแผนกคอยเคลียร์ใจให้กันเพื่อน บอกว่าใจเย็นๆอยู่แผนกเดียวกันค่อยๆพูดค่อยๆจากันสองคนนี้ก็เลยไม่ลุกลามบานปลายกันเพื่อนแค่ขบเหลี่ยมกันนิดหน่อยกันเพื่อน ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วกันเพื่อนตัวของโบเองตัดสินใจลาออกจากงานกันเพื่อนไปทำงานที่ใหม่ แต่เขายังพักอยู่ที่เดิมกันเพื่อนพักอยู่ละแวกบ้านเดียวกับวินกันเพื่อนตรงนี้เองมีการเช่าห้องอยู่ใกล้ๆกันสองคนนี้ก็เลยเจอหน้ากันประจำกันเพื่อน ตอนแรกอยู่โรงงานเดียวกันมันก็พอเกรงใจกันบ้างกันเพื่อนเกรงใจผู้หลักผู้ใหญ่ แต่พอย้ายที่ทำงานตรงนี้ก็ไม่เหลือเยื่อใยต่อกันกันเพื่อนสองคนนี้ก็เลยกลายเป็นไม้เบื่อไม้เมากันเพื่อนขี่รถผ่านกันทีไรก็มีการบิดใส่กันกันเพื่อนบิดรถใส่กันแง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 นเป็นลักษณะนั้นไปเป็นวัยรุ่นทรงเชงเป็นวัยรุ่นรถแต่งกันเพื่อน บางทีก็ตะโกนด่ากันกันเพื่อนคุยคุยคุยเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูท้าทายกันไปมากันเพื่อน พอท้าทายกันบ่อยๆ มันก็เลยสร้างความร้าวรึกสร้างความร้าวฉานให้กับสองคนนี้กันเพื่อนสองคนนี้ก็เลยมองหน้ากันไม่ติด ไม่มียาตัวไหนมายาใจให้กับสองคนนี้กันเพื่อน ถือว่าเป็นศัตรูกันแบบถาวรเลยกันเพื่อนเจอหน้ากันไม่ได้ท้าทายกันทุกที สุดท้ายสุดเรื่องราวการบาดหมางในโรงงานเล็กๆน้อยๆนี้มันก็เลยจบด้วยความตายกันเพื่อนในค่ำคืนอันเปลี่ยวเหงาดวงดาวอันมืดมิดสายลมหนาวพัดโชยมากันเพื่อนกินปลาเค็มแถวบางบ่อกินปลาเค็มแถวบางพีตรงนี้มันช่างอบอวนดีซะเหลือเกินเนี่ยไม่ใช่นะคนละเรื่องกันช่วงเวลาประมาณสามทุ่มกันเพื่อนของวันที่สิบแปดกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันเพื่อนปรากฏว่าในจังหวะนี้ตัวของโบกำลังยืนปั่นกระเจียวอยู่บริเวณหน้าหอให้ไม่ใช่นะหยอกหยอกยืนเก้ๆกังๆอยู่บริเวณหน้าหอกำลังยืนรอเพื่อนกันเพื่อน ตัวของวินเขาเกี่ยวรถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดีกันเพื่อน ก็เลยเร่งเครื่องใส่ก็เลยบิดเครื่องใส่กันเพื่อนเป็นการท้าทายแงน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 เป็นลักษณะนั้นไป ตัวของโบเขาเห็นเข้าพอดีกันเพื่อนมีการแจกกล้วยให้กันคุยคุยคุยลักษณะแบบนี้ก็มีหลังจากแจกกล้วยแจกกล้วยให้กันไปหนึ่งช็อตตรงนี้เองก็เลยมีการแยกย้ายกันกันเพื่อนตัวของวินเขาขี่รถไปที่สนามฟุตบอลกันเพื่อนไปเตะฟุตบอล ตัวของวินเขาชอบเตะฟุตบอลกันเพื่อนสมัครพรรคพวกเขาอยู่ที่สนามฟุตบอลเพียบกันเพื่อนเขาก็เลยไปตั้งหลักเขาก็เลยไปตั้งท่าอยู่ที่สนามฟุตบอล จังหวะนี้เองตัวของโบกันเพื่อนเห็นว่าวินท้าทายเขาก็เลยมีการโพสต์เฟซบุ๊กกันเพื่อนบอกไอ้ชิบหายมึงมาเบิ้ลเครื่องใส่กูอีกแล้วเดี๋ยวมึงเจอดีกันเพื่อนแทนที่ตัวของวินจะเตะบอลแบบสบายใจเขาดันคันไม้คันมือกันเพื่อนมีการไปตอบโพสต์ของโบกันเพื่อนบอกมึงมาเลยมึงมาได้เลยตรงนี้กูรออยู่ที่สนามบอลกันเพื่อนพาเพื่อนมึงมาด้วยพาน้องมึงมาด้วยกันเพื่อนแปดสิบให้สองลักษณะเป็นแบบนั้นไปเหมือนเอสปาเคมให้ไม่ใช่นะเหมือน แอล โอ รถกันเพื่อนสมัยเก่าๆสมัยห้าวๆ แอล โอ รถบอกว่าแปดสิบให้สองตัวของวินก็บอกประมาณนี้กันเพื่อนสร้างความไม่พอใจให้กับโบกันเพื่อนไอชิบหายเมื่อกี้บิดรถใส่กู ยังมาท้าทายกูกันเพื่อนตัวของโบก็เลยตัดสินใจเดินขึ้นไปยังตึกกันเพื่อนไปเคาะเรียกน้องของเขากันเพื่อนเป็นลูกพี่ลูกน้องคนคนนี้ชื่อว่านายเจรนันท์นามสกุลสุวรรณบุตรกันเพื่อนอายุยี่สิบปีชื่อเล่นว่าธงผมขอเรียกสั้นๆว่าบักธงบักซีเดอก็แล้วกันกันเพื่อนตัวของธงเป็นคนซีเดอกันเพื่อนเป็นคนเงียบๆเป็นคนเออเออกันเพื่อนตรงนี้เองพอตัวของโบไปเคาะประตูกันเพื่อนบอกไอ้ธงไอ้ธงมีเรื่องแล้วมึงไปช่วยกูหน่อยตัวของธงเขารีบออกมาจากห้องแล้วก็ไปกับโบกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของโบเขาไม่ได้มาตัวเปล่าเล่าเปลือยเขาพกปืนขี้เมี่ยงมาด้วยกันเพื่อนเป็นปืนเก่าๆเป็นปืนปากกากันเพื่อนมีลูกกระสุนอยู่ในนั้นส่วนตัวของธงไม่เฉลยกันเพื่อนไม่ยอมบอกโบด้วยว่าพกอะไรมาด้วยกันเพื่อนมีของดีหรือเปล่าตรงนี้ธงไม่บอกกันเพื่อนยิ้มกลุ่มกริ่มนั่งไปกับโบกันเพื่อนจังหวะนี้เองโบก็เบิ่งรถมอเตอร์ไซค์ไปที่สนามบอลกันเพื่อนทันทีที่ไปถึงสนามบอลกันเพื่อนตัวของโบเห็นว่าตัวเองมีปืนกันเพื่อนเขาก็เลยตะโกนเรียกวินกันเพื่อนไอ้วินไอ้วินกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาเอาเรื่องมึงแล้วกูมาขายเรื่องให้มึงแล้วจังหวะนี้เองตัวของวินก็ไม่ลดลาวาศอกกันเพื่อนอยู่ในสนามบอลเพื่อนเขาเยอะอยู่แล้วเขาก็เลยมีการตะโกนท้าทายออกมากันเพื่อนตัวของวินพาเพื่อนมาอีกสองคนกันเพื่อนคนคนนี้ชื่อว่านายชัยวัฒน์ตางามอายุยี่สิบปีชื่อเล่นว่าชินจังเป็นเพื่อนสนิทของวินกันเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อว่าพรหมินกันเพื่อนนามสกุลขันทองอายุสิบแปดปีชื่อเล่นว่าแบงค์ผมขอเรียกสั้นๆว่าแบงค์ก็แล้วกันกันเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทของวินเช่นเดียวกันสามประสานในแนวรุกกันเพื่อนสามคนนี้เดินออกมาหน้าสนามบอลเพื่อมาซื้อเรื่องกับโบกันเพื่อนตัวของวินคงคิดว่าโบไม่มีอะไรกันเพื่อนไม่กล้ามีอาวุธไม่กล้าเอาอาวุธมาแน่นอนกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของโบกันเพื่อนทำเซอร์ไพรส์กันเลยทีเดียวทันทีที่ตัวของวินและชาวคณะโผล่มาบริเวณหน้าสนามตรงนี้เองเขาตัดสินใจชักปืนออกมากันเพื่อนเป็นปืนปากกาเป็นปืนขี้เมี่ยงกันเพื่อนจ่อไปกระบอกปืนไปที่กลุ่มของวินกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็กดไปหนึ่งนัดเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวแชะไม่แตกกันเพื่อนงานหยาบซะแล้วกันเพื่อนตัวของโบกดไปซ้ำกันเพื่อนแชะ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 นึกว่าไฟแช็กเปียกน้ำกันเลยทีเดียวปืนของเขาไม่ทำงานกันเพื่อนมันเป็นปืนเก่าๆตรงนี้เองงานก็เลยหยาบงานก็เลยยาวกันเพื่อนจังหวะนี้เองกลุ่มของวินกันเพื่อนตอนแรกเสดิร์ดตอนหลังได้ใจกันเพื่อนตอนแรกตกใจเห็นตัวของโบชักปืนออกมาพอยิงไม่แตกเท่านั้นเขาก็เลยได้ใจวิ่งไล่ตัวของโบกันเพื่อนวิ่งออกมาบริเวณหน้าสนามบอลปรากฏว่าจังหวะนี้เองตัวของธงกันเพื่อนซึ่งทำหน้าที่ยืนคุมเชิงอยู่กันเพื่อนเขายืนเก้ๆกังๆอยู่บริเวณหน้าปากทางเข้าสนามบอลเขาเห็นว่าตัวของโบวิ่งหนีตายออกมากันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของธงก็เลยเฉลยกันเพื่อนเขาไม่ได้มาตัวเปล่าเล่าเปลือยแต่ประการใดเขาพกปืนอีโมให้ไม่ใช่นะอันนั้นมันจิ๋มกันเพื่อนปืนอีโบมาด้วยกันเพื่อนเป็นปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์กันเพื่อนกลุ่มของวินวิ่งปรีเข้ามาจังหวะนี้เองตัวของธงก็เลยแจ้งเกิดและเฉิดฉายกันเพื่อนเขาตัดสินใจชักปืนอีโบขึ้นมาแล้วก็จ่อปลายกระบอกปืนไปที่กลุ่มของวินกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนโอกาสมันได้จังหวะมันมีกันเพื่อนเขากดไปหนึ่งนัดกันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวตู้มออกจากปลายกระบอกปืนของธงกันเพื่อนลูกกระสุนวิ่งแหวกอากาศแตกเป็นแหกันเลยทีเดียวกันเพื่อนเจาะเข้ากลุ่มของวินคนละหลายหลายนัดกันเพื่อนฉึบฉับฉึบฉับตรงนี้เองเป็นเสียงลูกกระสุนปืนสอดแทรกกระแทกไปที่เนื้อกันเพื่อน ตัวของวินก็ถูกยิงตัวของชินจังก็โดนด้วยกันเพื่อนส่วนตัวของแบงค์ตรงนี้เองก็ไม่พลาดกันเพื่อนวิ่งมาเป็นกลุ่มก็เก็บทั้งกลุ่มกันเพื่อนเนื่องจากว่ามันเป็นลูกกระสุนปืนเบอร์สิบสองกันเพื่อนลูกซองสั้นตรงนี้เองมันก็มีรัศมีการยิงใหญ่อยู่พอสมควรแตกเป็นแหลักษณะแบบนี้ก็เก็บหมดตีกันเพื่อนสามคนนี้นั่นก็คือวินชินจังและแบงค์กันเพื่อนล้มทั้งยืนกันเลยทีเดียวไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้กันเพื่อนนึกว่ามะม่วงสุกหล่นหน้าฝนกันเลยทีเดียวกันเพื่อนร่วงกาวอยู่บริเวณหน้าสนามบอลสามคนนี้ร้องด้วยความเจ็บปวดกันเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนแล้วโดนแล้วถูกยิงแล้วถูกยิงแล้วลักษณะเป็นแบบนั้นไปจังหวะนี้เองตัวของธงกันเพื่อนจู่ๆก็ร้องลั่นขึ้นมาแข่งกับกลุ่มของวินกันเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยด้วยโบช่วยด้วยโบมือกูแตกมือกูแตกตัวของโบก็เลยวิ่งย้อนกลับมาดูกันเพื่อนไอชิบหายตัวของธงกันเพื่อนปืนแตกใส่มือซะแล้วกันเพื่อนห้อยต่องแต่งกันเลยทีเดียวกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของโบตบบ่าธงเบาๆกันเพื่อนบอกไอ้เพื่อนรักเราหนีไปกันเถอะสองคนนี้ก็เลยโดดขึ้นรถมอเตอร์ไซค์หยองแหยงกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็ชิ่งหนีหายไปในความมืดกันเพื่อนทันทีที่สองคนนี้หนีหายไปกันเพื่อนเสียงปืนตรงนี้ทำให้คนในสนามบอลถึงกับแตกตื่นวิ่งออกมาดูกันเพื่อนจังหวะนั้นเองภาพที่สลดภาพที่หดหู่กันเพื่อนสามคนสามสิงติงนางกันเพื่อนนอนดิ้นทุรนทุรายหายใจโรยรินกันเพื่อนมีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางเสาธงมีการโทรแจ้งกู้ภัยไม่นานนักกู้ภัยก็มากันเพื่อนทันทีที่มาถึงกันเพื่อนตรงนี้เองตัวของวินกันเพื่อนเขาเสียชีวิตทันทีส่วนตัวของชินจังเพื่อนรักของวินกันเพื่อนตรงนี้เองก็ไปโรงพยาบาลพร้อมกับตัวของแบงค์กันเพื่อนปรากฏว่าไปถึงโรงพยาบาลกันเพื่อนหมอพยาบาลตรงนี้พยายามยื้อชีวิตมากสักเพียงใดตัวของชินจังทนพิษบาดแผลไม่ไหวเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมาสังเวยให้กับความขัดแย้งครั้งนี้กันเพื่อนส่วนตัวของแบงค์บาดเจ็บสาหัสณขณะนี้อาการปลอดภัยแล้วเสียชีวิตสองบาดเจ็บหนึ่งกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางเสาธงที่มายังพื้นที่ที่เกิดเหตุกันเพื่อนก็มีการสอบปากคำคนที่เห็นเหตุการณ์ว่าใครเป็นคนก่อเหตุเหตุการณ์เป็นยังไงกันเพื่อนคนที่อยู่ในเหตุการณ์คนที่อยู่ในสนามบอลเขาก็บอกว่าคนก่อเหตุนั่นก็คือโบกับธงกันเพื่อนคนในสนามบอลบางคนก็รู้ว่าโบกับวินมีปัญหากันกันเพื่อนจำหน้าค่าตากันได้อยู่เป็นคนระแวกนี้เป็นคนละแวกเดียวกันกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ออกไล่ล่าตัวของโบกับธงกันเพื่อนในจังหวะนี้เองสองคนนี้กันเพื่อนเก็บเสื้อผ้าแพ็คใส่กระเป๋ากันเพื่อนนั่งรถทัวร์ยาวๆไปที่บุรีรัมย์บ้านเกิดเมืองนองกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางเสาธงก็เลยประสานงานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองบุรีรัมย์ให้ตรวจสอบให้แก่รอยดูกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดสองคนนี้นั่นก็คือโบกับทนทนแรงกดดันไม่ไหวกันเพื่อนเขาก็เลยตัดสินใจหอบเสื้อผ้าพลุงพลังกันเพื่อนแวะไปมอบตัวที่สภ.เมืองบุรีรัมย์กันเพื่อนเป็นจุดจบของสองสิงติงนางกันเพื่อนที่เอาปืนไปยิงอริหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองบุรีรัมย์ก็มีการประสานมายังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางเสาธงกันเพื่อนให้ไปรับตัวสองผู้ต้องหานี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางเสาธงก็เลยไปรับตัวโบกับธงมาดำเนินคดีกันเพื่อนหลังจากมาถึงสถานีตำรวจสภ.บางเสาธงตรงนี้เองก็มีการลงบันทึกจับกุมสอบปากคำถามหาแรงจูงใจ สองคนนี้เขาก็ขอโทษในอันดับแรกกันเพื่อนบอกว่าขอโทษด้วยแล้วกันเขาไม่ได้ตั้งใจเขาต้องการยิงขู่เขาต้องการยิงข่มเท่านั้นกันเพื่อนแต่มันดันแม่นกันเพื่อนแถมเป็นลูกปืนเบอร์สิบสองตรงนี้ปืนลูกซองมันแตกกระจายก็เลยมีคนตายถึงสองคนกันเพื่อนแถมมีคนบาดเจ็บอีกต่างหากสองคนนี้ก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันเพื่อนแม้ว่าเป็นความพลั้งเผลอแม้ว่าเป็นความไม่ตั้งใจเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรพวกมึงเอาไปคนละสี่ข้อหาก็แล้วกันกันเพื่อนสองคนนี้ถูกแจ้งข้อหาด้วยกันสี่ข้อหากันเพื่อนหนึ่งก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากันเพื่อนมาตราสองแปดแปดอัตราโทษก็คือสิบห้าปีถึงยี่สิบปีและมีโทษจำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิตสองก็คือร่วมกันพยายามฆ่ากันเพื่อนอัตราโทษสองในสามของคดีฆ่าสามก็คือมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตกันเพื่อนอัตราโทษหนึ่งถึงสิบปีสี่ก็คือข้อหายิงปืนในที่สาธารณะอัตราโทษห้าปีกันเพื่อนนี่ก็คือสี่ข้อหาใหญ่ๆที่สองคนนี้ได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อนหลังจากนี้ไปสองคนนี้ก็ต้องจอเรเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนพ่อแม่ของสองคนนี้บอกว่าไม่มีเงินประกันตัวติดคุกยาวๆชดใช้เวรกรรมไปกันเพื่อนอายุยังน้อยๆก็ไปเป็นหน้าอ่อนหน้าหวานให้ผู้ใหญ่เชยชมกันเพื่อนเอาตูดแลกกาแฟกินไปวันๆก็แล้วกันกันเพื่อนนี่ก็คือจุดจบสายห้าวกันเพื่อนกลุ่มหนึ่งตายกลุ่มหนึ่งติดคุกกันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจเส้นทางเส้นนี้แอดมินเดินมาก่อนกันเพื่อนเส้นทางขายตูดแลกกาแฟกินเนี่ยไม่ใช่นะเส้นทางสายนักเลงกันเพื่อนตรงนี้เองไม่ตายก็ติดคุกฟังไว้แล้วก็คิดฟังไว้แล้วสะกิดเตือนใจกันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม